สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อนครับ แล้วก็ มื้อนี้เฮามารายงานตัวครับ สำหรับกี้นักขุด เอาดินอยู่กับบ้านเลยครับ มื้อนี้ติดบ้าน ใกล้ๆ ครับ จบไปแล้วครับมื้อนี้ 50 กว่าเที่ยว อ้าว เป็นหยัง คือเร่งเองล่ะบัดนี้ อ้าว เป็นหยัง ฮะ อ้าว รถเร่งเองครับบัดนี้ ว้า เลขหยังล่ะ 00 บ่ โอ้ ครับ อยู่ดีๆ ก็เร่งเอง อู้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ หม่องถม ใกล้ๆ ครับ ตรงนั้น เดี๋ยวพาไปเบิ่งสายดูดสายแหย่ครับ ไป 50 กว่าเที่ยวครับ เจาะๆ ตรงนั้นได้ 200 ครับ ที่เฮาถ่ายให้เบิ่ง ครับ เดี๋ยวสายหลุดสายยันครับ สายแหย่สายแทง <laughs> ปรับที่ให้เพิ่นอยู่ครับ นี่แหละครับ ที่ก็น่าจะอยู่ประมาณจักงานกว่าๆ นะครับ เป็นงานเที่ยวคือกัน ดินงามๆ ครับ สิออกเหนียวเนี่ย กับบ่แม่นเหนียวแท้ครับ ปนทรายเนาะ ครับ L5018 ครับ SP เพิ่งออกมาครับ นี่งานที่สองที่เอามาประเดิมงาน งานที่สอง เดี๋ยวไปเก็บงานครับ โดยหัวหน้าบาง สายดัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเสริมอีกบ่หรือจั่งใด ยังบ่ทันจักครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาเบิ่ง แล้วอีกอยู่บ่ เพิ่นพอบ่ <laughs> จวดครับ จวด จวดเลย ดันแฮงก็ได้ครับ รุ่นนี้มา เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งอยู่บ่ออีกครับเพราะว่าสิเอาดินออกข้างนอกอีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันครับ อีกเที่ยวหนึงครับเพิ่มเติมก่อน อีกคนละเที่ยว
เดี๋ยวจะโหลดทั้ง
53
ทั้งเบิดน่ะ
แม่น
ว่าเอาพอ60
เอาก็มันเต็มเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น
เพิ่นพากินข้าวเที่ยงก่อน
พักอยู่
ไปทอดเนื้อตำบักหุ่ง
หากับเขาวนะเอาให้เราแล้วนี่ละ
เขาบอกลูกช่วยตัดหัวกองลงโขกได้อยู่ตัว น่าจะได้อยู่คงว่า ไปมาก
เดี๋ยวไปอีกผู้ละเที่ยวครับเฮา แล้วก็พอ นี่ติ
ลุงเลิศบ่พอ
ใครเนี่ยแต่มันไกลครับ บ่ไกลเนาะ โอ้ ก่อนใหญ่แต่ว่าดิน เพิ่นจะไปกั้นน้ำทั้งหลัง เพิ่นให้ไปเทไว้
กันก็ซื้อแหน่ เธอว่าหยังล่ะ
มันว่าเอาอีกวะ
เออเอาอีกผู้ละเที่ยวไปนี่
เธอเข้าใจอยู่บ่ล่ะว่าแถบ สิเป็นหยัง
ไปเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งครับสิปีนขึ้นข้างบนได้ครับบัดนี้ ขี่รถไถตัดหัวกองไว้
เฮ็ดทางไว้อยู่บ่ล่ะ
นั่นเด้รถไถเฮ็ดไว้ให้แล้ว ดินก็งามดีขนาด บัดถมแล้ว เป็นเอิดเติดอยู่ มันละบ่แคบคือตอนบ่ทันได้ถมติ
เพิ่นคือสิบ่เลี้ยงเขาคืออีเพ็ญดอกเนาะ
จักแล้ว
<laughs>
แปลงเมื่อวานนี้เรียบร้อยไปแล้วครับ200กว่าเที่ยวแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะเมื่อวานมาแปลงใหม่ครับแปลงน้อย
สปอร์ต
ได้50กว่าเที่ยว
มันถึงมันบ่ทันถึงปานใดตัวค่ะ
ใช่เอาก็ต้องไล่ใส่เด้
ใส่มันก็ต่ำเนาะเว้ย ขึ้นได้อยู่บ่ รถไถเขาบ่ทันลูบย้านมันล่มหั่นดอก นี่บ่
เรียบร้อยครับฮอดส่งฮอดที่โลด หักตะพืดตะพื้องาม่วง
ม่วงน้อยเราเด้ค่ะแม่นอยู่
อืม
ใส่อัน บ่ทันถึงเขตดัน
อันนี้กายติ
บ่กายนะเว้ย กิ่วเด้นี่หม้องนี้ก็บ่ทันถึงเด้นี่
เอาเดี๋ยวก็ดันใส่เทิงๆเด้มันดันเก็บขึ้นเนาะ
มันก็ต่ำเลย
ตามเอาเพิ่นเอาซ้ำนั่นเนาะ เอาตามเพิ่นซื้อเนาะ
ไปให้กระจอยเลยอยู่บ่นี่
เอาไป
ไหนเอาไปสิพาไปเด้อ
เอาก็สิพากกันทั้งค้าก็สิพากขารถไถคือเก่าเพราะรถไถยังเก็บงานอยู่ แค่นี้แต่งานมันไก่ครับดินมันไก่ดินเอาง่าย
แน่นดีเนาะ
ดินแน่นดี
ดินคันแท้ไสสิไปเขาเจ้ามาสิให้เนาะเว้ย ตั้งว่า10โลดแหม
ก็ตักรวมกันคือเก่าหั่นแหละ
เนาะ เออคันแท้ใหญ่ๆตัวนี้แม่นอยู่ดอกปัน ขุดไปแล้วปันเอาใหม่ คันสิเลือกดินนี่เขาเจ้าว่า ขึ้นทางใดนี่เฮา
แต่งทางขึ้นข้างหลัง
คือบ่บอกเรา
เดี๋ยวให้ไปโคแต่งเดี๋ยวเอาดินไปใส่คั่นไว้ให้อีก
คันใส่
ทางแล่นลงน่ะดินขวดขึ้นบ่พอเลยเอาขอรถหนึ่ง ไปอัดทางแล่นเนาะ ให้ไปโคเคลียร์อัดทางครับเพราะว่าทางมันบ่ถึง อัดทางแล่นเฮาเองนี่แหละ ไปโคขอครับตัวนี้
แม่โก้ขอ ขูดเอาบ่ได้บ่ไหวนำหมู่นั้น แม่โก้ขอก็มีเว้ย
ไว้สำหรับอัดทาง
โอ้ ก็สิหัวขวนแค่แม่โก้ขอว่าซั่น
ไปโคคอแล้วเนาะขอใส่ทางนี่ของทางแล่นเท่านี้แหละ
เจ้าก็สิคุยนำไอ้ม่านล่ะตั่วเนาะ
งานติดบาทครับ
ว่า เอาดิน
ง่ายๆกินง่ายๆนี่ครับบองเขาเทศอยู่ทั้งหน้านี่แหละ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพอกันไหมนะครับคลิปหน้า ไปก่อน สวัสดีครับ ลอยรถเพิ่นขึ้นมาก่อน